สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่อง SANSUN นะคะ เย่ก็คือเพิ่งลงคลิปไปได้ไม่นานก็ต้องมาแกะพัสดุอีกแล้วนะคะ พัสดุรอบนี้นะคะเป็นอัลบั้มของ enhypen นะคะเป็น Border Carnival นะคะเป็นคำครั้งที่ 2 นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ ซึ่งเรานะคะสั่งมาพร้อมเพื่อนจริงๆนะคะ เรานึกว่ามันจะมาแบบช่วงประมาณเปิดเทอมนะคะ หรือไม่ถ้ามันมาช่วงนี้แล้วถ้าไม่มีโควิดรอบ3นะคะเราก็จะได้มานั่งแกะกับเพื่อนเพื่อนจะได้มานั่งแกะกับเรานะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเพื่อนมาไม่ได้นะคะ แล้วก็เลยจะแกะก่อนแกะเฉพาะของเราแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนจะมาเอาของเพื่อนนะคะก็เรามาแกะกันเลยค่ะกล่องมันใหญ่มาก เราก็กำลังคอกับเพื่อนไปด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีหลุดคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือพัสดุมันมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วทุกคนแต่ว่าเขาไม่ยอมมาส่งสักทีนะคะโอ้โหหอมแรงมากเลยอะ ที่เขาให้มา นี่ค่ะทุกคนเขาแถมนี่คือของแถมของร้านเป็นเขาเรียกว่า ปูนหอม นะคะเป็นปูนหอมน่ารักมากหอมมากแม่อันนี้นี่ของแถมทำไม เราร้าน ที่เราสั่งนะคะเขากดจากเว็บชินนาร้านนั่นเองซึ่งก็จะมีอันนี้เป็นของแถม อันนี้ของร้านค่ะโอเคนะคะนี่จะเป็นของแถมนะคะเป็นแบบโพลารอยด์ เฮ้ยแถมโพลารอยด์น้องจอนมาด้วย นี่ อันนี้ร้านแถมให้เองปูนหอม หอมมาก นี่เป็นของแถมจากเว็บนะคะทุกคนเป็นโพลารอยด์จังซีเด้อ นี่นะคะ เอ้า หายไปไหนอันหนึ่งอะแม่ โอ้โหร้านยัดอะไรมาให้กู เดี๋ยวนะหนึ่ง เอ้า ร้านให้มาไม่ครบเหรอ หายไปไหนอันหนึ่ง อ๋ออยู่นี่โอ้โห ร้านแถมจุกมาก ไอ้อันหนึ่งนะคะครบ6อันก็จะสั่ง3เบอร์เซตหนึ่งก็จะได้ครบนะคะอุ้ยร้านคุณพี่แพรเขานะคะเมนน้องซอนอูกับน้องจองวอนจะด้าน โอเคนะคะเราก็จะแบ่งให้ฝั่งนี้ ไอ้ของแถมร้านโอ้จองซอนมาเลยจ้ะแม่ น่ารักอ่ะ โอเคนี่เป็นของแถมจากเว็บนะคะโอเคประมาณนี้ มาเรามาเอาบั้มออกกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ก็จะมีเสียงกรี๊ดโหยหวนนะคะ6บั้มจุดๆแล้วก็ต้องรออีเวนต์อีกเคลียร์ออกไปค่ะ นี่ค่ะทุกคน อุ้ยค่ะ คือภาวนาให้มีอยู่ โอเคค่ะทุกคน6บั้มนะคะก็จะมี เบอร์ up เป็นเบอร์สีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะคะจะเป็นเบอร์ high แล้วก็มีเบอร์ down เป็นสีขาว คือทุกคนแบบ เดี๋ยวแยกก่อนนะ อันนี้เบอร์แรกเบอร์ up คุณเพื่อนจะเอา อันไหนคะ คุณเพื่อนจะเอาอันไหนคะ อันนี้หนึ่งนะคะอันนี้สองเป็นดิ้งดิ้งเลือกมาค่ะ หนึ่งอันนี้นะคะวางไว้ให้ค่ะ อันนี้ของเรานะคะ ต่อไปนะคะเป็นเบอร์ ดาวนะคะสีขาว หนึ่งเหมือนเดิมนี่สองค่ะเลือกมาค่ะหนึ่งสองหนึ่งสอง เอาสองนะคะ ต่อไปนะคะเบอร์สุดท้ายค่ะเบอร์ไฮป์นะคะ เบอร์ไฮป์ หนึ่งสองสามสี่ เอาสองนะคะนี่นะคะ โอเคอันนี้จะเป็นของเรานะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาแกะของเรากันเลยนะคะเราจะเริ่มที่เบอร์อะไรดีคะ ถามนี่คือคำถามเพื่อนต้องตอบ up ให้ down up ก่อนละกันสีไหนเนาะ เรามาเริ่มที่เบอร์ up นะคะเบอร์สีน้ำเงินค่ะทุกคนว้าวตื่นเต้นนะแม่อยากได้โพลารอยด์ แกะก่อนนะคะแกะก่อนนะคะ โอ้โหแพ็คมาแบบแกะง่ายมาก แต่แบบว่าไม่บุบนะ
เราขอพูดแทรกนิดนึงนะคะ ซึ่งเรานะคะเมนน้องซอนอูกับพี่ฮีซึงนั่นเองค่ะ
นี่ ว้าว นี่นะคะเวอร์ up ค่ะทุกคน ตื่นเต้นนะเราจะต้องเปิดยันด้วยนะคะเดี๋ยวเราแกะซีลออกก่อนเนาะ เปิดยันเรียกน้องซอนอูค่ะ ซึ่งพี่เพลงได้ทำยันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากแกะให้แบบซีลมันอยู่ได้ด้วยอะแต่ก็ทำไม่ได้ แต่เราจะต้องเปิดยันนะคะทุกคน ซึ่งนี่ค่ะนี่นะยันน่ารักมากเลยของพี่เพลงนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเรียกน้องกันนะคะนี่นะคะก็มีคำว่า มามีนะคะ น้องซอนอูน้องซอนอูมาหามามีนะคะน้องซอนอูมาหามามีนะคะ ฮ่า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  ฮ่า เราก็เข้าไปแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะคะ นี่ว่ามันเปิดออกมาอย่างนี้ซึ่งถ้าเราไม่อยากเห็นการ์ดนะคะเราจะต้องทำการ พลิกออกมา อย่างนี้ค่ะทุกคน แกะออกมาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวบั้มเปล่าๆนะคะ ไม่มีโพลารอยด์นะคะบั้มนี้ไม่ได้โพลารอยด์นะคะ อันนี้เฮ้ยเชี่ยเลยนะอันนี้เรารู้ลายเป็นลายเซ็นนะทุกคน ซึ่งไม่ต้องถามนะคะเพราะเราก็ไม่รู้กันว่าลายเซ็นใครบ้างนะคะ โอเค มา สิ่งนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น photobook นะคะทุกคนวันนี้ก็จะมาแบบราชนิกูลเลยนะคะหล่อมากแม่ ดูสิทุกคนซองฮุนนะคะ หล่อมากว่าซองฮุนหล่อไปไหนอะซองฮุนอยู่นะคะโอ้โหอันนี้เจค่ะทุกคน หล่อเนาะ นี่ค่ะทุกคน น้องจงวอน นี่นะคะ อันนี้เจค่ะทุกคนหล่อมากว้ายหล่อจังเลย น้องซอนอู นี่ค่ะทุกคนเสียงสองเสียงสามเบอร์แม่ดูสิโอ้ยตายแล้วเนาะ โอ้ว้าวอันนี้รูปรวมนะคะ พี่ฮีซึง หล่อมากโอ้ตายแล้วคำนี้พี่ฮีซึงแบบสุดยอดเลยอ่ะ อันนี้มิกกี้นะคะทุกคน ก็คือเปิดจนหมดบั้มเลย อยากดูรูปใครเป็นพิเศษคะ อ๋อโอเคงั้นเราจะข้าม โอเคค่ะ อันนี้เป็นโปสพับนะคะรอบนี้ปื๊ด โปสขึ้นมา ทำไมโปสหนาจังเลยอะ โปสใหญ่มากทุกคนเราไม่สามารถกางให้ดูได้นะคะมันจะมาเธอโปสใหญ่มาก โปสใหญ่เกินไปอะโอเคนะคะเรา ก็สามารถให้ดูโปสได้แค่นี้เพราะมันใหญ่มาก มากๆเลยนะคะโอเคเราผ่านโปสไปค่ะอันนี้ จะเป็นซองแผ่นซีดี โอเคอัพนะคะผ่านไปค่ะ นี่จะเป็นสมุดเพลงนะคะ ซึ่งเพลง title นะคะชื่อเพลง Drunk Days นั่นเองนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นแบบน่าจะมี message ด้านหลังนะเป็นบัตรตั๋วอะไรเงี้ยโอเคเฮ้ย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 อันนี้นะคะจะเป็นลายเซ็นค่ะ ไข่มุก จะแกะแล้วไม่ใช่จะแกะแกะแล้วแล้วก็แบบว่าพอดีว่าเห็นใบเลนตีแล้วว่าด้านหลังเป็นลายเซ็นใครแต่ว่าจำไม่ได้แต่เหมือนว่าจะเป็น มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย ทุกคนคะเพื่อนเราหายไปไหนไม่รู้ค่ะเขาตั้งกล้องทิ้งไว้นะคะ อ๋อโอเค ก็คือเห็นใบเลนตีแล้วว่าข้างหลังเป็นลายเซ็นใครแต่ว่าจำไม่ได้เหมือนจะเป็นน้องจองวอนเลย หรือเปล่าไม่รู้ก็เลยจะเปิดเลนตีให้ดูก่อน ใคร ใช่ปะวะ โอเคทุกคนใบนี้นะคะจะเป็นใบเลนตินะคะก็ นี่นะคะนี่คือคนที่เราได้ค่ะ เราจำลายเซ็นด้านหลังน้องได้นะคะ นี่ทุกคนดู ดูสิโอ้โหดูดีมากใบแรกเปิดมาได้จองวอนเลยค่ะทุกคน โอเคทุกคนต่อไปนะคะจะเป็นการ์ดในบั้มใบที่สอง มันกลับหัวปะ ใครฮะ การบั้ม ใครอะ ยังไม่ได้ให้ดูเลย ได้น้องซองค่ะทุกคนอะไรเนี่ย ได้น้องซองก็คือหันให้เพื่อนดูแล้วไปเห็นในกล้องได้น้องซองอยู่ค่ะทุกคนกล้องไม่โฟกัสเลยอะ เราใช้ iPad ถ่ายนะคะทุกคนโอ้โหได้น้องซองอีกแล้วอะ ต่อไปนะคะใบสุดท้ายการบั้มนะคะจะได้อยู่3ใบนี่นะคะเป็นใบสุดท้าย บ้าเหรอแก ใครอะ ค่ะทุกคนโอ้ย my god แม่การดีมาก ทุกคน เออคู่หูการ์ดแพงอะนะแม่ ทุกคนได้คู่หูการ์ดแพงค่ะทุกคน โอ้ตายแล้ว ใจฉัน โอเคนะคะ เวอร์แรกผ่านไปนะนี้ก็เป็นของ Weverse นะคะ ประทับใจมากแม่โพลารอยไม่มาจ้ะแม่ หนูไม่ได้โพลารอยนะจ๊ะ โอเคค่ะเอาไปนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาแกะเวอร์สีขาวกันก็คือเวอร์ดาว ใช่ปะวะ ใช่ค่ะ เป็นเวอร์ดาวนะคะ เราจะมาแกะเวอร์ดาวกัน น้องซอนอู ทุรักทุเลมากนะคะทุกคน ว้านี่นะคะเวอร์ดาว นี่ค่ะทุกคน เรามาแกะซีลกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเบอร์ดาวนะคะก็เต็ปเดิมค่ะ พลิกด้านหลัง อู้ เล่นตีมันเห็นลายเซ็นนะแม่ ทุกคนไม่ได้โพลารอยด์อีกแล้วค่ะ นี่แผ่นซีดีนะคะ ทุกคนคะเราไม่ได้โพลารอยด์อีกแล้ว <laughs> มีโปสเตอร์ซึ่งมันใหญ่มากทุกคนเราพูดจริงๆว่ามันใหญ่มากจริงๆ คือว่าจะแบบเป็นโปสพับเล็กๆ โอ้ไม่ได้โปสพับใหญ่เลย เปิดไม่หมดค่ะ นี่ค่ะทุกคนโพสนะคะ ซึ่งไม่สามารถให้ดูได้จริงๆ เพราะว่ากล้องมันไม่ถึงค่ะ โอ้ยแม่เราโพสไปนู่นก่อนแล้วกันเนาะ มีสมุดเพลงเหมือนเดิมนะคะ อุ้ย เฮ้ย เหมือนของน้องจอนเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นตั๋วเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็สติกเกอร์เหมือนเดิม เฮ้ยเหมือนจะเป็นของน้องจองเลย <laughs> อันนี้เป็น photobook นะคะ ให้ดูภาพรวมละกัน จะประมาณนี้เบอร์นี้จะแบบเท่สุดขั้วเลยนะคะคือสองลายนะ ก็คือดีมาก อะไรอย่างนี้ว่าไป นะคะ ว่าไปค่ะทุกคน น้องซอนเท่มาก โอเค เราจะข้าม photobook ไปอย่างรวดเร็วนะคะ การ์ดจ้ะแม่ การ์ดจ้ะแม่ เอาเลนติก่อนเลยนะแม่ ใครวะเพิ่งเห็นปะเนี่ย นี่ค่ะทุกคน นี่คือเลนติที่เราได้นะคะ ทุกคน ได้น้องจงวอนอีกแล้วอ่ะ น้องจงวอนน้องรักเรา เอ้า ไม่ได้เคาะ ลืมเปิดยันช่างมันค่ะทุกคน ทุกคนได้น้องจงวอนอีกแล้วค่ะ การเลนตินะคะ ได้น้องจงวอนอีกแล้วนะคะ อันนี้การบ้านมือที่สอง นี่ค่ะทุกคน นี่คือคนที่เราได้นะคะ เราแกะมานะคะ ได้เมนเพื่อน หมดเลยยังไม่ได้ main ตัวเองเลยนะคะ งงมากน้องซอนอูต้องมาแล้วนะคะใบนี้ใบสุดท้ายของเวอร์นี้ อ๋อทุกคนถ้าเพื่อนมัน react อย่างนี้ฉันว่ามันไม่ใช่การน้องซอนอูแน่นอนหนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้ my god ไม่แล้วคือตอนที่พี่แพรไลฟ์อะก็คือแกะไม่ได้จองวันเลยเว้ยคือพี่แกะแบบว่าเอ้ยเอามาประมาณแกะมาเวอร์ดาว10เวอร์ไฮสิบเฮ้ยเวอร์อย่างละ5พี่แกแกะมาไม่ได้จองวันเลยแล้วพี่แกก็เลยพูดว่าเออน่าจะไปอยู่กับลูกค้าหมดเลยใช่กูได้มาแล้ว นี่ค่ะทุกคนจองคุณนะคะก็คือไม่ได้การ์ดหมีนั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเอ้าแล้วเมื่อกี้ฉันเก็บการ์ดไว้ไหนหมดวะ อ๋ออยู่ในบ้านหมดเลยค่ะทุกคน น้องจองวันแน่เลยอ่ะน้อง น้องรักเราอ่ะ รักเราไปไหน นี่ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะการ์ด เวอร์สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเวอร์สุดท้ายแล้วนะคะ เวอร์ไฮฟ์นะคะเวอร์นี้ น้องซอนอูดีมากเลยนะ มาด้วยกันได้ไหม เซ็กซี่ที่สุด แซ่บมากว่ะ นี่ค่ะทุกคนเวอร์ไฮป์นะคะนี่ น้องซอนอูเปิดยันนะคะเปิดยันนะคะ ยันนะคะยันเดิมนะคะน้องซอนอูน้องซอนอูมาหานะคะมาหานะ ไม่ไหวอะแม่น้องต้องมา โอเคค่ะทุกคนเรามาแกะกันนะคะเบอร์สุดท้ายแล้วเด้อเบอร์สุดท้ายแล้วเด้อน้อง การน้องไม่มาแต่ถ้าโพลารอยด์มาแม่ก็ชื่นใจแล้วแต่หมายถึงโพลารอยด์ใครก็ได้นะคะทุกคน ตูนมั่ม บ้าน่ะ โอ๊ยอุ้ยบ้ามีบุบมา เบอร์นี้มันบุบอะค่ะทุกคนแต่สองเบอร์ไม่มีบุบเลยนะเบอร์นี้มันบุบตรงนี้ ดูดิย่นเลย ก็นะแม่ก็ปกติเลยเนาะโอเคเราไม่อะไรมากมายอุ้ยมันบุบตรงข้างล่างด้วย โพลารอยด์โพลารอยด์นี่ ตกใจ ไม่มีค่ะทุกคนเฮ้ยเห็นลายเซ็นเลนตีแล้วอะเหมือนจะเป็นซองฮุนเลย อันนี้เป็นโปสเตอร์นะคะทุกคนตัวนี้ดีมากชอบมาก โปสเตอร์คือแบบใหญ่มากดูสิดูสิดูสิโอเคได้ดูแค่นี้นะคะ มันทำไม่ได้เขาพับมาขนาดนี้แล้วอะแล้วแบบมันอยู่แบบ แล้วแบบ อันนี้ก็ สมุด tracklist เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็แผ่นซีดี โอ้ยไม่ได้โพลารอยด์เลยแม่ บัตรวีเวิร์ดลายเซ็นนะคะเป็นแบบสติกเกอร์ไป อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ได้แน่ไม่ได้แน่ไม่ได้แน่โอเคปิดไว้เหมือนจะเป็นซองคุณจริงนะอันนี้จะเป็นตั๋วนะคะทุกคน เล่นปีก่อนเนาะ น้องเหรอน้องมาเหรอ น้องไม่มาแต่เป็น เฮ้ยอุ้ยตายแม่ร่วง เอ้ยพี่เจหล่อมากชอบเจใบนี้มากชอบเจใบนี้มาก ทุกคนแกะมาสองบั้มน้องซอนอูยังไม่มาเลยนะคะ ก็ไม่โฟกัสเลยอะ โอเค นิกิแน่เลย ชิบ เลยค่ะทุกคนนิกิอุ้ยพี่แพรก็ได้ใบนี้นิกิเยอะมากเลยนะตอนพี่แกะ นิกิมาซอนอูต้องมาไหมอ่ะพี่ฮีซึงยังไม่มาเลยเธอเมย์ฉันยังไม่มาทั้งสองคนเลยอ่ะ ทุกคนคะเมย์เราไม่มาทั้งสองคนเลยค่ะ ทุกคนเมย์ไม่มาเลยงงใจมาก ไม่ใช่ทุกคนน้องซอนอูไม่มาเราอ่ะ ทุกคนคะน้องซอนอูไม่มาหาเลยพี่ฮีซึงก็ไม่มาค่ะทุกคน เราแบบ อะไรวะเปิดมาไม่ได้การ์ดเมย์เลยอะหรือว่าไปใช้กับซานทาหมดแล้ววะ นี่ทุกคนวันนี้ดีมากวันนี้หล่อมากนี่ภาพโดยรวมประมาณนี้นะคะซองฮุนดีมาก มึงแบบให้พ่อจอดรถแล้วก็แบบมายืนแกะกับกูได้ปะ มึงแกะกูก็จะยืนดูด้วยไงก็แลกกันเลยอะได้ปะแค่แป๊บเดียวเองอะหรือถ้าแม่อยากอัดคลิปก็เดี๋ยวอัดให้ก็ได้ ใช่ก็แค่แกะอยู่หน้าบ้านหรือเข้ามาในบ้านแป๊บเดียวก็ได้หน้าบ้านก็ได้หน้าบ้านก็มีเก้าอี้เหมือนกัน นี่ทุกคน น้องซอนอูอยู่ไหน น้องดีมากทุกคน กูมีคัตเตอร์ให้พร้อม ทุกคนนี่นะคะเวอร์ไฮป์นะคะ เวอร์จาวนะคะ แล้วก็ เวอร์ อัพนะคะก็คืออยากจะบอกเลยนะซองฮุนจองวอนรักเราค่ะ คู่หูการแพงรักเราซองฮุนจองวอนรักเรา เออก็ทำได้เนาะ แบบว่า ว้าย ว้ายล่วง น้องซอนอูใหม่มาเลย น้องซอนอูใหม่มาเลย ทุกคนน้องซอนอูไม่มาเลยค่ะ <laughs> ก็นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วก็เมนไม่มาค่ะทุกคนเมนเราก็ไม่มานะคะก็ขอบคุณที่ดูจนจบกันนะคะก็ เขินจังเลย <laughs> ก็นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วก็ไว้รอติดตามกันคลิปหน้านะคะก็จะมีบ้านมาให้แกะอีกซึ่งก็ไม่รู้กันนะคะว่าจะมาตอนไหนก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ก่อนจบนะคะ เราขอฝากเพลง Fever หน่อยนะคะ Fever นะคะเป็นเพลง Side Track ที่อยู่ในอัลบั้มนั่นเอง ซึ่งตั้งแต่คำที่แล้วนะคะ ก็จะมีเพลงที่อยู่เป็น Side Track นะคะ จะเอามาทำเป็น MV เหมือนกัน ซึ่งในคำแรกก็จะเป็นเพลง Let Me In ซึ่งคำนี้นะคะจะเป็นเพลง Fever ซึ่งเพลงนี้ดีมากๆเลย ความหมายดีมากๆ แล้วก็ MV ดีมากๆ ลองไปฟังกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ